สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายใน map Grow Garden โดยภายใน map นี้นะครับ จริงๆผมก็เห็นมาสักพักแล้ว ตั้งแต่ที่มีผู้เล่นหลักพันคนนะฮะ จนณตอนนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงมีคนเข้ามาเล่นกันเยอะจัง หลักแสนครับ โดยเฉพาะตอนที่ผมเข้ามาตอนนี้เนี่ย 180,000 What <laughs> คนเล่นเยอะมาก ผมก็เลยจะมาดูว่าภายใน map นี้คนเขาเล่นอะไรกัน ซึ่งถ้าดูจากตัว map แล้วโอ้โหยังกับ <laughs> Roblox สมัยก่อน เอาจริงนะ มันคล้ายๆ map แนว ING ไหม เพราะว่า map แนวนั้นลักษณะของสภาพแวดล้อมก็ประมาณนี้นั่นแหละ ดูเรียบๆ แต่คงไม่ใช่หรอกอันนี้เป็นแนวปลูกผักนะครับ เอาละ seed shop อยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาซื้อเมล็ดพันธุ์กันสักเล็กน้อย มีข้อความขึ้นแบบนี้ โอเค อารมณ์เดียวกับพวก fish เลย ก็จะมี seed ใหม่มาทุกๆเวลานะครับ เอาละตอนนี้ผมมีแค่ 20 เหรียญ ซึ่ง อ๋อ มีระดับด้วยครับ อ๋อ แล้วมีหมดด้วย คือมันยังไงอะเชื่อมต่อกันทั้งเซิร์ฟเวอร์เหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ แล้วดูอันสูงๆครับ แล้วผมจะซื้อไงเนี่ย <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร ผมมีอยู่แค่ 20 เหรียญก็แครอทมาก่อนก็ได้ ซื้อมา เอามา 2 อันเลย โอเค เอาให้จบๆ พอจบแล้วก็มาที่แปลงของเราครับ ซึ่งก็น่าจะปลูกตรงไหนก็ได้มั้ง หยิบ seed ขึ้นมาแล้วก็กดจึ๊บ อ๋อ โอเค ง่ายๆฮะ คือมันกดวางตรงไหนก็ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะอิสระ เอาละโตเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็เก็บมา พอเก็บแล้วเราก็เอาไปขาย ซึ่งก็จะได้มา 2 ชิ้น ซึ่งน้ำหนักไม่เท่ากันด้วย อ๋อ แล้วทุกคนลองดูขนาดครับ ทั้งที่มันต่างกันเพียงแค่ 0.01 กิโลกรัม น้อยมาก แต่ดูนะฮะ มันจะต่างกัน เห็นไหม โอ้โห ช่างคิดเนาะ <laughs> เอาละมาขายไว้ตรงนี้นะครับ จะได้เท่าไหร่บ้างเอ่ย นี่ไง โอ้โห รูปแบบเดียวกันเลย <laughs> อ่ะ กดขายไป ทั้งหมดนั่นแหละ จะได้ 55 เหรียญ โอ้โห easy ครับ เกม easy มาก แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ยด้านบน อ๋อ warp ครับ แจ๋วไปเลย ทำไมเขาไม่ทำให้มันเป็นอัตโนมัติไปเลยเนาะ แบบแค่เข้าเกมแล้วก็ทำเองทุกอย่าง <laughs> ว่าแต่เลขหนึ่งของผมคือที่ขุดนะครับ มีไว้ทำไมอ่ะ นั่นสิ อ่ะ ค่อยว่ากัน ตอนนี้ผมมีอยู่ 55 เหรียญ เดี๋ยวซื้ออันนี้ดีกว่านะครับ สตรอเบอรี่ ซื้อมา ราคาจะสูงไหมไม่รู้นะครับ คือมันก็น่าจะต้องสูงกว่าต้นทุนอยู่แล้วเนาะ กำไรเนี่ย เอาละที่ขุดผมทำอะไรได้บ้าง ก็ไม่เกี่ยวกับแปลงนะ โอเค ไม่เป็นไร หว่านเมล็ดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ใกล้ๆดิ มันมีเวลาบอกไหมว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ อ๋อ เหมือนจะมีนะ แต่ว่าสตรอเบอรี่นี้ดูท่าจะโตนานนะครับ Seed shop แล้วก็ gear shop มี gear shop ด้วย อยู่ใส่นี่แป๊บนึงขอดูสตรอเบอรี่ก่อนได้ 9% แล้ว โอเค ค่อยๆโตนะ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวขอไปสำรวจก่อน มี Easter shop เทศกาลอีสเตอร์ ขอดูหน่อยซิ golden อ๋อจริงดิ แล้วคุณเป็นใครล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอคุยก่อนแล้วกันว่าเขาให้ทำอะไรบ้างนะ คือเหมือนจะแค่ไอ้นี่ไหมเอาพืชผลของเราเนี่ยที่เป็นทองคำนะครับ เอามาให้กับคนคนนี้ที่อยู่ใน Easter Shop แล้วเขาต้องการประมาณ 30 กิโลกรัม ซึ่งถ้าเราเอามาให้ครบเนี่ย เราก็จะได้รับของพิเศษด้วย ซึ่งคืออะไรนั้นค่อยว่ากัน เพราะผมยังไม่รู้วิธีการทำให้เป็นทองคำ <laughs> ผมยังไม่รู้เลย แล้วภายในแมปมันก็มีแค่นี้เองอะมีแค่นี้เลยครับ หรือมันก็เดี๋ยวค่อยๆปลดล็อกไหม เดี๋ยวรอดูกันก่อน ค่อยๆเล่นไปเนาะไม่ต้องรีบ โอเค สตรอเบอรี่ผมได้แล้วเก็บมา โอ้เก็บได้เยอะครับ อันนี้อ๋อแล้วก็โตได้เรื่อยๆด้วย ใช่ไหมมันไม่มีตัวเลขขึ้นแหละฮะ แต่มันก็น่าจะโตได้เรื่อยๆนะ หรือว่าต้องเอาที่ขุด อ๋อที่ขุดก็คือเอาไว้ขุดพืชเหล่านั้นเนาะ โอเคผมเข้าใจแล้ว นี่ไงมันโตแล้ว โอเค มันโตได้เรื่อยๆครับ แต่ว่าก็ไม่มีอันไหนเป็นทองคำนะ อ่ะ เอาไปขายให้หมด ผมได้มา2ผลครับ จะได้เท่าไหร่เอ่ย53 ก็โอเค มันโตเรื่อยๆเนาะ รู้งี้น่าจะวางไว้ดีๆหน่อย แต่ไม่เป็นไร พืชผลของผมยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ไปเรื่อยๆแล้วกัน ก็เดี๋ยวค่อยจัดสรรกันที่หลัง เอาละขั้นตอนต่อไป ไม่สิต้องบอกว่าระดับต่อไปเนี่ยก็คือบลูเบอร์รี่นะครับ อยู่ที่ 400 เลย โอเค ค่อยเก็บไปซื้อสตรอเบอรี่มาก่อน ไปปลูกเพิ่มนะครับ ยิ่งเยอะก็ยิ่งเร็ว ยังไงก็เล่นกันไปเรื่อยๆก่อน มันก็น่าจะมีแค่นี้แหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน What <laughs> ระบบนี้อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ เอา Robux มาซื้อ seed <laughs> หนหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้เงินไม่มี อันนี้คืออะไรเนี่ย Flower Pack อ่ะ ได้ฟรีมาหนึ่งนะครับ เป็นที่รดน้ำต้นไม้นะ น่าจะเอาไว้เร่งการโตนั่นแหละ แล้วก็ด้านล่างนี้หมดและซื้ออะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็มีแค่นี้เนาะ ผมได้บัวรดน้ำมานะ ซึ่งตอนนี้ต้นไม้ของผมก็โตหมดแล้วด้วย ก็ไม่ต้องใช้ฮะ เก็บมา เก็บมา เก็บพืชผลผลิต คือแป๊บหนึ่งนะ คือผมต้องรอให้มันโตเต็มที่ด้วยมะ ถึงจะได้แบบขนาดที่ใหญ่ขนาดนี้ เกี่ยวไหม ไม่รู้ฮะ เก็บแล้วก็ขายดีกว่า <laughs> อ่ะ รอบนี้ 3 ชิ้นเลยนะครับ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่เอ่ย 54 โอเค ไม่เป็นไร ผมยังซื้อได้อีกต้นนะ ซื้อมาครับ แล้วก็กลับไปที่สวน เอาเมล็ดออกมา วาง โอเค แล้วก็ตามด้วย นี่ไง นี่ไง speed up นะครับ ก็คือเร่งการโตเนาะ กดเข้าไปสิ เรียบร้อย เป็นการเร่งจริงด้วยครับ แจ๋วไปเลย ยังไงเดี๋ยวผมก็ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆแล้วกัน จนกว่าจะมีเงินซื้อบลูเบอร์รี่ได้ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาปลูกบลูเบอร์รี่กัน โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ 600 โอ้ ได้เงินแบบง่ายมาก 600 600ผมซื้อนี่ได้แล้วบลูเบอร์รี่นะซื้อมาเลยครับเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกกันอีกแปลงนะแปลงนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ไปแปลงนี้ก็เป็นบลูเบอรี่นะเอาปลูกไว้ชิดๆหน่อยชิดๆหน่อยครับเรียบร้อยฮะรอไปก่อนน่าจะอีกนานโอ้เดี๋ยวนะโอ้ใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ยผมเพิ่งรู้ถ้ารู้ว่าใหญ่ขนาดนี้ผมไม่ปลูกชิดแน่นอนนะครับมันล้นมาอีกแปลงไม่เป็นไรเก็บแปลงนี้ไปก่อนค่อยๆไป คือเอาจริงๆมันโตค่อนข้างเร็วนะสตรอเบอรี่เนี่ยเก็บบ่อยนิดนึงเดี๋ยวค่อยดูต้นบลูเบอรี่กันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ยังไงบ้างโอ้เดี๋ยวนะพอโตแล้วเหรอเนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเอาสตรอเบอรี่ไปขายก่อนไหนดูซิคือสตรอเบอรี่ของผมมีประมาณนี้เลยนะครับนี่ ขายไปให้หมดจะได้เท่าไหร่เอ่ย400 400สูงกว่าบลูเบอรี่นี่คืออะไรเนี่ย orange ไม่มีในสต็อกซะด้วยแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมข้ามส้มไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเอา tomato ครับมะเขือเทศเนาะ800พอดีซื้อมาครับเป็นระดับ rare ซะด้วยเจ๋งจริงๆโอ้เดี๋ยวนะอุ้ยฝนตกฝนตกแบบนี้เพิ่มอะไรเอ่ยขอดูหน่อยสินี่ไง speed นะครับในการเติบโตเพิ่มไปเลย 50% แล้วก็ผลไม้จะติดเปียกใช่ไหมมีโอกาสติดเปียกโอเคติดเปียกแล้วยังไงเอ่ยหมายความว่าไงเดี๋ยวเอามะเขือเทศปลูกไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็รอไปเดี๋ยวเก็บบลูเบอร์รี่มา2อันนี่ไงติดเปียกจริงด้วยเดี๋ยวลองเอาไปขายกันดูก็ขายทั้ง2อันนี้นั่นแหละว่าจะได้เท่าไหร่น่าจะถึงหลักร้อยไหมมาดูกัน อุ้ยถึงครับแจ๋วไปเลยเก็บมาคือมันก็โตเรื่อยๆเลยนะครับพวกพืชพวกนี้เนาะ ก็ไปกันเรื่อยๆเหมือนดังเช่นเคยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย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 ทองคำใช่ไหมเก็บมาเก็บมาเก็บมานี่ไง golden ได้มาแล้วครับอันหนึ่งแต่ว่าน้ำหนักแค่ 0.24 กิโลยังขาดอีกเพียบเลยครับ <laughs> สวัสดีครับคือเขาต้องการ30เท่าไหร่นะกดตรงนี้ดิ show me the shop นี่ฮะต้องการ30กิโลกรัมซึ่งก็น่าจะเป็นการค่อยๆเอามาเติมเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวลองเติมไปสักอันดูนะ นี่เอาไปได้ไหม ได้นี่ไงมันก็จะลดลงไปนะครับจนกว่าเราจะถึงที่กำหนดก็ค่อยๆเก็บกันไปเรื่อยๆฮะอีกสักพักใหญ่ๆต้องหาพวกพืชที่มีน้ำหนักมากกว่านี้อันนี้ยังเบาไปแต่ก็ถือว่าเป็นโชคที่ดีนะครับที่ได้เจอตอนนี้ผมเล็งแบมบูไว้อยู่นะเป็นระดับ Legendary นี่ผมเล่นเร็วขนาดซื้อได้เลยเนี่ยถามจริง <laughs> ดูดิครับผมมีเงินอยู่หลักพันแล้วอ่ะก็อย่าพึ่งไปไหนแล้วกันนะเดี๋ยวรอผมก่อนจะรีบเก็บผลผลิตแล้วก็รีบเอาไปขาย เดี๋ยวนะ ผมว่าแล้วมันมีอะไรแปลกๆ <laughs> ทำไมก้อนนี้มันใหญ่กว่าเพื่อนล่ะเดี๋ยวลองเก็บสิแล้วก็ดูสิโอ้โห1กิโลกรัมใหญ่บักๆ <laughs> โอ้ใหญ่มากครับอันนี้สุดยอดผมขอลองเอาอันนี้ไปขายอันเดียวดูนะว่าจะได้เท่าไหร่หวัดดีฮะขอขายสิ่งนี้หน่อยจะได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้300อันเดียว300 <laughs> โอเค เข้าใจได้อยู่ มาแวะนิดหน่อยนะครับ อยู่ดีๆมันก็โตแบบใหญ่เบิ่มๆเลย มันต้องการ 4,000 เนาะ โอ้โห แค่นิดเดียว <laughs> เก็บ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 อ่ะ เอาไปขายน่าจะซื้อได้แล้ว ดูซิว่าถึงไหม ถึงแล้วเรียบร้อย มาครับ โอ้โห ชีวิต มาหมดอะไรตอนนี้ คือมันน่าจะเป็นในลักษณะดีนะ ก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ทั้งเซิร์ฟเวอร์หรอก มันเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ ว่าไอ้ที่เขาจะเอานำเข้ามาในสต็อกเนี่ย จะมีเมล็ดพันธุ์อะไรบ้างเนาะ น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า ส่วนพวกระดับความหายากอะไรพวกนี้ก็นั่นแหละ ยิ่งหายากก็ยิ่งมีโอกาสที่เราจะมีโอกาสซื้อได้ยากขึ้น ทุกคนเข้าใจไหม ไม่เข้าใจไม่เป็นไร เอาเป็นว่าถ้าเล็งอันไหนไว้ก็เตรียมตัวซื้อแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังจะ reset ในอีกไม่กี่นาทีเดี๋ยวผมรอแล้วกัน กว่าจะเก็บเงินขนาดนี้มาได้ ไม่ซื้อต้นอื่นแล้วกันนะ ส่วน โอ้โห มะเขือเทศใกล้แล้วฮะ โคตรนานเลย แล้วต้น bamboo นี่ผมจะนานขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวต้องมาดูกัน ขอซื้อให้ได้สักต้นก่อน มาแล้ว มาแล้ว โอ้ยโตเร็วแล้วเนี่ย ที่เป็นผลนะครับ ได้มาหนึ่งแล้ว อยู่ที่ 0.48 กิโลกรัม เดี๋ยวเอาไปขายดู สวัสดีครับ รอนานมาก อันนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย 20 ไหนสิ ขอเช็คสตรอเบอรี่หน่อยดิ ว่าขนาดเท่านี้เนี่ย มันมีราคาเท่าไหร่ คือถ้าใกล้เคียงกันนี่ไม่ได้นะครับ โอเค ถ้าดูที่น้ำหนักเท่ากันเนี่ย ราคาก็จะเท่ากันนะ แต่เนื่องจากมะเขือเทศมันมีขนาดที่ใหญ่กว่า ก็คือลูกอะเนาะ ลูกมันมีขนาดที่ใหญ่กว่า ก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้ขนาดที่ใหญ่กว่าสตรอเบอรี่ค่อนข้างสูง ไม่เป็นไร ช่างเรื่องนั้นไปแล้วกัน ขอดูต้นไผ่หน่อยสิว่ามีเข้ามายัง โอ้โห ต้นไผ่ อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว ตกใจ เดี๋ยวตกใจ หาไม่เจอ เข้ามาถึง 20 ต้นด้วยกัน ไม่สิ 20 เมล็ด อ่ะ ซื้อมาอันหนึ่งครับ เงินมีแค่นี้ โอ้ what เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ขอปลูกแบมบูก่อน ไว้ตรงนี้นะฮะ หนึ่งที่น่าจะรอนานมาก ปล่อยลืมไปเลยแล้วกัน <laughs> เอาอันนี้มา โอ้ ถ้าเป็นทองคำนี่ผมเอาไปใส่แล้วนะเนี่ย โอ้โห ใหญ่มาก <laughs> ยังกับกล่องของขวัญครับ ทุกๆคน สวัสดีฮะ อันนี้อันเดียวเท่าไหร่เอ่ย ขายไป ดูสิ 500 วัตโคตรโหดนะครับ โอ้ ถ้าผมปลูกเยอะกว่านี้ก็มีโอกาสที่จะเจอต้นใหญ่ๆ ไม่สิ ผลใหญ่ๆได้อีกเพียบเลยนะ เอาจริงๆ แบมบูมาแล้วครับ แบมบูก็โตประมาณนี้ฮะ ไม่ได้เร็วมากเนาะ ยังไงก็ปล่อยให้โตไปก่อนอีกสักพักเลย โอเคครับ ทุกๆคน คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะ ก็เข้ามาดูว่าทำไมคนถึงเล่นกันเยอะจัง คือตัวแมปจริงๆก็ชูในเรื่องของออฟไลน์ด้วยนะ นั่นก็แสดงว่าแม้ว่าจะออกจากเกมก็น่าจะโตเหมือนปกติ คิดว่าแบบนั้นนะ ยังไงก็ต้องลองดูเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน ถ้าแมปนี้มีคนเข้ามาดูกันเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวมาทำให้อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นั้น สวัสดีครับผม